อยากทำลำโพงไว้ใช้เองงบ 2,000 แนะนำหน่อยครับ เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์นี้กันหน่อยนะครับ ถ้าอยากจะทำลำโพงไว้ใช้เองงบ 2,000 ให้แนะนำนะ ตอนนี้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ตู้ 5.25 นิ้วที่เพิ่งประกอบเสร็จเนี่ยเพิ่งลงคลิปกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ 5.25 นิ้วเป็น pot หลังนะครับ เป็นระบบ 1.1 แล้วกันเนาะ เราจะมี sub 1ตัว มีเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมอย่างละ 1 ตัวนะครับ แอมเราจะใช้ 502 MT นะครับ แอมก็ประมาณ 200 กว่าบาท ดอก sub 5.25 นิ้ว LG นะครับ ตัว 150 160 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ เสียงกลางเสียงแหลมอีกประมาณสัก100กว่าบาทนะครับ เพจนะครับ เพจแอมอีกประมาณ100กว่าบาท ลูกบิดเราจะซื้อใส่หรือไม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว 502 มันก็มีมาให้นะครับ ลูกบิด volume สวิตช์ แล้วก็ตัววัดแบตจะเป็นแบบดิจิตอลหรือจะเป็นแบบ LED ถ้าจะ save งบหน่อยก็มีเป็นแบบ LED แล้วก็สั่งเพจเป็นแบบ LED มาได้นะครับ 10 บาทประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นงบหลักๆ เลยก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้เราก็เลือกเอานะครับ เราจะใช้ความจุขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้ก็แนะนำเป็น 12 โวลต์ใส่ step up เพิ่มดันไฟสัก 16 โวลต์หรือถ้าเราไม่อยากยุ่งยากแบบนั้น เราก็ซื้อแบตเตอรี่สัก 16 โวลต์มาก็ได้นะครับ เราก็ไปเทียบดูว่าแบตเตอรี่ 16 โวลต์แอมป์ขนาดนี้ราคามันประมาณไหน ถ้าเราใช้ 12 โวลต์แล้วเราเพิ่ม step up ไปอันไหนมันประหยัดกว่ากัน เราก็ไปลองดูนะครับ ลองหาข้อมูลแล้วลองเปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้คือการ DIY นะครับ จะจำกัดงบหรือจำกัดไซส์ตู้อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เป็นเงื่อนไขของเรา